เข้ามาปวดหัวมากเลยปวดหัวตึ๊บๆเลย
ครับ ปวดหัวจึ๊บๆเหรอ ปวดเยอะเหรอ
ขอถามเรื่องงานกับเรื่องลูกค่ะ
<coughs> รวยไปเลย ลูกเป็นอะไรเหรอครับ
คือเดี๋ยวให้ดูรูปก่อนค่ะจะดูว่า ลูกที่น้องอยากเรียนแพทย์อะค่ะ คนนี้ค่ะเขา
แม่เอาใครมาด้วยเนี่ยไข่ไอเนี่ย
หนูไม่มีนะคะ
น้ำมัน ไม่
เห็นไหมคะไม่
แสดงว่ามี
แม่มีกุมารไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
และมีเกี่ยวกับเด็กไหม
คือเคยเหมือนแบบว่าเหมือนประจำเดือนไม่มาแล้วก็
นั่นแหละ
น้ำมนต์ครับ
แล้วก็กินนั้นเนี่ยค่ะ
กินยาครับ
เขามีนะ
กินยาขับแล้วทีเนี้ย
เอาตรงไหน
นั่นแหละ
ก็ไม่รู้ว่า
นั่นแหละ
มีเด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
มี เห็นอยู่
เห็นอยู่
ไม่ต้องมาบีบคอพี่เดี๋ยวพี่บอกให้ แม่ไม่ยอมมาใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่กินแล้วพี่บอกให้นะใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
อ๋อ
น้อง
5 วัน
โอเคตามนี้แม่ต้องมาบวชให้น้องนะครับ
คือ
15 วันเองแม่โอ้ไม่ต้อง
มันแบบว่าข้ามไม่ได้ใช่ไหมคะคือแบบว่า5 วัน5 วันอะไรเงี้ย
ข้ามไปไหนอ่ะ ข้ามมหาสมุทรแอเชียฟิกเหรอ
ไม่ได้ค่ะต้องติดต่อกันเลย ติดต่อกันเลย
ทำงานน่าจะต้องลา
ก็ต้องลาค่ะ
ต้อง
นะปีใหม่ไงกรกฎาอีกหน่อยตาท้ายปี
อืม
ปีใหม่หยุดตาท้ายปีก็จบพอดี15 วันไง
ต้นปีต้นปีท้ายปีแล้วก็ต้นปี
แล้วก็ไปเปิดทำธุรกิจมันจะดี
ใช่
ใช่
ยังไง
ลากิจลาป่วยต่อไปเลย
15 วันคือ8 วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วหรือว่า15 วันรวมกันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
รวดเดียว
พี่ไข่เขาหมายถึงว่าปีใหม่มันจะหยุดใช่ไหมก็ลาเดือนธันวา
อืม
ลาคอม
สักหน่อยหนึ่ง
อืม
หยุดมกราแล้วก็ต่อมกราที่จะต้องไปทำงานอีกหน่อยหนึ่งให้มันครบ15
อืม
ใช่มันจะได้ดีขึ้นไง
วัน แต่ต้องทำต่อกันติดต่อกัน15วันแบ่งแยก
มาทำพอจะได้หายปวดหัวเห็นไหมล่ะ
ถ้าลา
แล้วการ
บีบ
นะ
งานก็จะ
เส้นเลือด
น้องอยากไปเกิดแล้วน้องอยาก
ดีขึ้นด้วย
ลาวันหยุดลาคอมเดือน
ไปเกิดแล้วนะ ส่งน้องไปเกิดเถอะเราจะได้ดี ลูกก็จะได้ดีด้วย
ก็อยากเป็นผู้หญิงค่ะอยากเป็นหมอ
อันนี้
จะได้
ส่งน้อง
เขา
ไงส่งน้องไป
ไปเกิด
ติดที่น้อง
เกิด
น้องไปก่อน
เขาติดกับคนนั้น
และตัวอย่างจะเริ่ม
ไม่รู้ที่ทำงานจะไล่ออกกันหรือเปล่า15 วัน
ไปพูด
อย่าไปคิดไปตกลงก่อน
นานเลย นานหน่อย อ๋อ
คุยกับเขาว่า
เพราะว่า
ค่ะ
เอย
ช่วงปีใหม่เขากลับบ้าน
ก็
ไม่รู้ก็ไปคิด
มาด้วย
ต้อง
มันต้องเลือกเอาอ่ะ
เอาอ่ะ
เลือกต้องเลือก
จะเลือกเอากลับบ้าน
เพราะ
ครับ
เลือกชีวิตอ่ะ
ว่าแบบการงานอะไรเงี้ยแบบรู้สึกมีอุปสรรคเยอะมากแล้วก็เหนื่อย
ก็อุปสรรคตรงนี้ไง
ถ้ามีเด็กนี่ไม่ต้องพูดอะไร
เด็กอย่างเดียว
อ๋อ
เลยทำอะไรไม่ได้
เลยไม่ต้องถามเรื่องอื่นเลย
ค่ะ
ไปคุยกับทีมงานได้เลย
อ๋อแล้วก็
งานนี้โดนมาหมดทุกคน
เลย
ถ้าเกิดว่าเราจะทำธุรกิจแบบตอนนี้ค่ะคือบ้านนอกดาวอะค่ะจะมาลงที่สวนประมาณ5 หลังค่ะจะแบบขอคนดีๆเข้ามาอยู่เนี่ยคือธุรกิจจะรุ่งไหมคะ
นี่ไง
นี่
คนดีๆก็เข้ายากเพราะว่ามีน้องอยู่
โอ้โห
แม่ไปคิดเอาเลย
คือเป็นธุรกิจแฟนเขาอะค่ะ
ถ้าอยากจะรุ่งเรืองต้องเอาน้องไปเกิดก่อน
จะของใครก็แล้วแต่ครอบครัว
ถ้ามีเรื่องเด็ก
ประกันหมด
น้องเกาคอ
ทุกอย่างติด
ทุกอย่างหมด
พี่ไข่เลยสะกิดใหญ่เลย
ถ้ามีเวลามา
เนี่ยสะกิดใหญ่
น้อง
บวชให้เด็ก
เลย
นี่นะ
แล้วมัน
น้องเขา
แค่นั้นเอง
น้องเขาเด็
แล้วบีบคอพี่
เด็ก
อ๋อ
ไข่ให้พูด
สะกิดสะกิดค่ะ
หนูก็ไม่แน่ใจเพราะตอนนั้นหนูไปบวชชีมาแล้ว แบบถือศีล3 วันอะไรเงี้ยคือไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็ไม่แน่ใจเพราะว่า
ไม่ได้ตกลง
อยู่
เราสัมผัสไม่ได้
อยู่เพราะไม่ได้ตกลง
การันตี1,000,000%ยังอยู่ มันเกาคออยู่เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ก็เหมือนกับส่งจดหมายไม่จ่าหน้า
ครับ
ค่ะ
ซองนั่นแหละเราไม่รู้ว่าเขาชื่อ
อ๋อ
ไปหาทีมงานได้ทีมงานเบื้องหลัง
อะไร
เอา
นี่ไง
ทีนี้เราก็ติดต่อทางนี้มาเลยใช่ไหมคะว่า
ไป
สื่อเลยพรุ่งนี้
มันต้องมาสื่อค่ะ
พร้อมแล้วมา
เลย
ต้องมาสื่อ
มาสื่อก่อน
สื่อแล้วตกลงกับเขา
ซื้อพรุ่งนี้
พรุ่งนี้สื่อได้
ต้องพร้อมบวชด้วยนะ
เออ
กี่คนนะคะ
คน
คนเดียว
คนเดียว 15
เดียว
น่า
วัน
15 วันพี่ไข่
จะคนเดียวใช่ไหมคะไม่แน่ใจ
ก็เห็นคนเดียว
เดียว
15 วันค่ะ
ถึงนี้
พรุ่งนี้ทำงานอยู่เดี๋ยวมาสื่อ
ต้องพรุ่งนี้นะเพราะว่า
ครับไปคิดก่อนก็ได้ครับเอาข้อมูลไปก่อน
จะหยุดยาว
อาทิตย์หน้าอะไรอย่างนี้ก็
อาทิตย์หน้าได้ค่ะอาทิตย์หน้าเป็นวันที่26 27 28 25
อืม
แต่ถ้านั่นก็พรุ่งนี้
แต่คิดดูก่อนก็ได้แล้วค่อยมา
ไม่
ถ้าช้ามันก็จะลำบากถ้าเร็วก็จะดีเร็วครับ
ค่ะไม่งั้น ถ้าไม่งั้นก็อย่างวันที่26อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมาสื่อแล้วก็
ได้ได้
แม่สีนวล
ปฏิบัติเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ได้
ได้ได้
ใช่ครับ
ให้มันครบ 15 วัน
แม่สีนวล
ครับโชคดีครับ ดีแล้วที่มาเจอกันนะ
ของคุณแม่เบอร์อะไรอ่ะ
จะได้เดินถูกทางครับ
อันนี้ ขอทราบหน่อย
เอายังเดี๋ยวถือ
ปฏิบัติเป็นพัฒนาบ้างไหมคะพอเป็นแบบจะดีขึ้น
จะถึงแล้ว คุณแม่สีนวลบัตร
ไปทางไหนบ้างไหมคะปฏิบัติ
ได้อยู่แต่ว่าด้วยความที่เรายังเป็นคนทางโลกนะมันก็ยังมีการสับสน
รอเลย เบอร์ 19
19 ค่ะ
ยังไม่สงบมากมายมันก็ยังมีข้ามไปข้ามมาแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำแต่ถ้าเราไม่มีเรื่องเด็กมันก็จะง่ายทุกอย่างนะครับ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะพี่ไข่
ครับ
อ้าวทำไม19สองคนน่ะ
ครับ จะเดินนะครับ ครับฝากแม่ไว้เลย
มีเบอร์ 19 แม่สีนวล โอ้แม่